เป็นผลวิจัยของ consult ของ Google เลย คุณอดัมแกรนต์นะฮะอดัมแกรนต์เป็นนักวิจัยมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ยิ่งให้ยิ่งได้หรือยิ่งให้ยิ่งเสีย จริงๆแล้วมันคืออะไรกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยเรื่องอะไรนี่สำคัญมากๆเลยนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องนะฮะ ยิ่งให้ยิ่งได้หรือยิ่งให้ยิ่งเสีย มีคนนะฮะ บอกว่ายิ่งให้อยากสำเร็จต้องให้ อันนี้เราเคยได้ยินกันมานะฮะ ยิ่งให้ มันจะมีกลุ่มยิ่งให้ยิ่งเสีย แล้วมีกลุ่มยิ่งให้ยิ่งได้ จริงๆแล้วมันคืออะไรกัน แล้วคนสำเร็จบางคนบอกยิ่งให้ อยากสำเร็จต้องยิ่งให้ เพื่อนๆคิดว่ายิ่งให้ยิ่งได้หรือยิ่งให้ยิ่งไม่ได้ นี่คือผลวิจัยนะฮะผลวิจัยจะมาเล่าให้ฟังว่า มันมีกลุ่มคนอยู่3กลุ่มนะฮะ1ผู้ให้2ผู้ขอ นะครับ3 ผู้ให้และผู้ขอ1ผู้ให้นั่นหมายถึงอะไรครับ ผู้ให้นี่หมายถึง ภาษาอังกฤษเรียกว่า giver giver นะผู้ให้2ก็คือ taker taker นะครับผู้ขอ และที่3ก็คือ ผู้ให้และผู้ขอมันต่างกันยังไง เวลามีคนมาขอ taker เนี่ยฮะ เวลามาขอคุณนะฮะฉันให้หมดเลยฉันมี10ฉันให้หมดเลยนั่นก็คือยิ่งให้ยิ่งได้หรือเปล่าล่ะเพื่อนๆลองคิดดูนะฮะ มันมีผลวิจัยแล้วเพื่อนๆบางคนเนี่ยขี้เกรงใจนะฮะ มีเท่าไหร่แบ่งให้หมดเลยนะฮะ มีคนบอกว่ายิ่งเราอยากเป็นคนดียิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้ แล้วยิ่งให้ แล้วยิ่งได้จริงเหรอ มีเงินเดือน10ให้10หมดเลยเป็นไงสำเร็จหรือเปล่า เพราะฉะนั้น มีคนดีหลายคนซึ่งเป็นผู้ให้ แล้วเสีย มาดูผลวิจัยกันนะฮะ มาดูกันก่อนเพื่อนๆจดไว้ก่อนนะฮะ ผู้ให้จะมีในโลกนี้นะฮะผู้ให้จะมีในโลกนี้ 25% ผู้ให้จะมีในโลกนี้ 25% ผู้ขอจะมีในโลกนี้ 20% นี่คือนะฮะผลวิจัยของผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นผลวิจัยของ consult นะฮะของ Google เลยนะฮะ เป็นผลวิจัยของ consult ของ Google เลย นะฮะ Google และบริษัทใหญ่ๆเนี่ยมันมีนะครับชื่อคุณอดัมแกรนต์นะฮะอดัมแกรนต์เป็นนักวิจัยมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะครับก็มาบอกว่า เฮ้ยทำไมคนสำเร็จบอกยิ่งให้ยิ่งได้แล้วทำไมคนให้บางคนไม่สำเร็จยิ่งให้ ยิ่งรู้สึกว่าเอ้ยตัวเองขาด มันคืออะไรกันมันเกี่ยวข้องอะไรกับเพื่อนๆเพราะเราอยากจะเป็นคนดี ในโลกนี้มีคนอยู่3กลุ่มนั้นพูดใหม่นะ1ผู้ให้ giver 2ผู้ขอหรือผู้แย่งก็คือ taker และผู้3ก็คือผู้ให้และผู้เขาเรียกว่าแลกเปลี่ยนนะผู้ให้และผู้ขอนะครับ3กลุ่มเนี้ยนะฮะเป็นยังไง และคนที่ซวยที่สุดขอบคุณครับที่เขียนมาชัดเจนครับคุณสมนึกคุณณัฐานะครับ3กลุ่มนี้ใครซวยสุดเพื่อนๆลองเขียนดูครับ1พูดใหม่นะครับผู้ให้2ผู้ขอหรือผู้แย่ง3คือผู้แลกเปลี่ยนใครคุณคิดว่าใครได้นะฮะ ประสบความสำเร็จสูงสุดครับ ห <coughs> รือใครซวยสุดครับ ใครซวยสุดครับ คำตอบคือ ผู้ให้ซวยสุดครับนี่คือผลวิจัยนะผมเรียบเรียงมานะฮะ ผู้ให้ซวยสุดแต่ผู้ให้คนนี้ เป็นระดับ4ครับเพื่อนๆฟังให้จบนะแต่เฮ้ยแล้วทำไมคนสำเร็จถึงบอกว่าต้องให้ต้องให้ต้องให้ แล้วพระพุทธเจ้าบอกต้องให้ต้องให้ให้มันมีวิธีให้เพื่อนๆฟังให้จบนะฮะเพื่อนๆฟังให้จบมันเกี่ยวข้องไง ผู้ให้ ตอนแรกนะครับคุณอดัมแกรนต์นะเป็นนักวิจัยนะฮะเป็น consult ของ Google ด้วย นะครับ <coughs> บอกว่าผู้ให้ระดับ4นี่ เป็นระดับ4เลยนะฮะมีอยู่3กลุ่มใช่ไหมฮะเป็นผู้ให้อยู่ในระดับ4เลยคือซวยสุดนั่นหมายถึงอะไรเวลาคนนะฮะขอร้องอะไรก็ให้หมดเลยขอร้องการบ้านก็ให้หมดเลยคือเกรงใจเพื่อน นะฮะให้หมดเลยเกรงใจเพื่อนให้นู่นนี่นั่นเกรงใจเพื่อน และระดับ3ระดับ3เป็นยังไงครับ ระดับ3คือเพื่อนๆคิดว่า ระดับ4นะที่ซวยสุดคือผู้ให้ <coughs> ระดับ3ที่ซวยสุดคือใครไหมฮะ ระดับ3ที่ซวยสุดคือผู้ ขอ นะฮะผู้ขอคือ taker นั่นทำไมถึงซวยสุดรู้ไหมฮะ ซวยสุดเพราะว่าใน ยุคในโลกของเราเนี่ยจะมีผู้ขอประมาณ 20% และผู้ให้ 25% เพื่อนๆจดไว้นะฮะ และผู้แลกเปลี่ยนประมาณ 55% ผู้ขอ มีอยู่ 20% ผู้ให้มีอยู่ 25% และเพื่อนๆจดไว้เพื่อนๆจะได้ฟังแล้วทันและเข้าใจนะฮะและผู้แลกเปลี่ยนคือผู้ให้และผู้ขอเนี่ย 55% นั่นหมายถึงอะไรครับ นั่นหมายถึง ผู้ขอเนี่ย นะฮะ เวลาเราขอเนี่ยผู้ขอเนี่ยจะเป็นมีนิสัยคือผู้แย่ง แย่งนู้นแย่งนี้แย่งนั้นไป อะไรไปบอกเฮ้ยเธอทำไมใจร้ายจังเลยอ่ะเอามาให้ฉันบ้างสิเธอรวยแล้วนี่เธอนิสัยไม่ดีเลยอ่ะเฮ้ยมีมากก็แบ่งให้หน่อยดินี่คือผู้ขอหรือ taker หรือผู้แย่ง <coughs> เวลาผู้ขอเจอผู้แย่งโทษทีผู้แย่งเนี่ยเจอผู้ให้ นะฮะผู้ให้ที่ใจดีเนี่ยผู้ให้ที่ใจดีจะซวย จะเสียเปรียบ เพราะฉะนั้นผู้ขอคือคนซวยระดับ3อ้าวแล้วทำไมผู้ขอ คิดว่าผู้ขอเป็นคนที่ได้เปรียบหรือเปล่าไม่ใช่ผู้ขอไม่ใช่ผู้ได้เปรียบ เพราะอะไรครับผู้ขอทำไมซวยรู้ไหมฮะ เพราะจะเจอ คนที่เป็นผู้ขอและผู้ให้ล้างแค้น ทันไหมฮะเป็นยังไงครับคนที่เป็นผู้ขอและผู้ให้คือ giver and taker เนี่ยคือทั้งผู้ขอและผู้ให้เนี่ยนะฮะ <coughs> จะเป็นกลุ่มที่นะฮะ นิสัยยังไงครับเป็นนิสัยว่าถ้ามาด้วยปากฉันจะตอบด้วยปากฉันมาด้วยหมัดก็คือจะตอบด้วยหมัดนะฮะก็คือแค้นนี้ฉันจะชำระประมาณนั้น เพราะฉะนั้น กลุ่มที่เป็น give and take เนี่ยจะมีถึง 55% และกลุ่มขอจะมีอยู่ 20% เพราะฉะนั้น 55% จะเป็นกลุ่มที่นะฮะไปจัดการไอ้ผู้ขอหรือผู้แย่งนะไอ้ผู้แย่งไอ้คนเอาเปรียบฉันไม่ยอมเธอคนส่วนใหญ่ 55% ในกลุ่มในโลกของเราเนี่ย 55% คือผู้แลกเปลี่ยน ถ้าคนที่มันเอาเปรียบฉันจะเอาคืน ฉันจะไม่ปล่อยให้มันนะครับเป็นคนแบบนี้ เป็นประโยชน์ครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ต่อครับว่ามันคืออะไรกันนะนี่คือผลวิจัยของจริงเลยและคนสำเร็จเขาให้แบบไหนนะฮะที่บอกว่าให้ต้องให้แบบไหนมันมีให้อยู่2อย่างด้วยเพื่อนๆฟังให้จบนะเพราะถ้าคุณฟังไม่จบคุณนอนไม่หลับแล้วคุณจะไม่เข้าใจเฮ้ยให้ฉันเคยคิดจะให้แต่ให้แล้วเสียเปรียบฉันไม่ให้ดีกว่าหรือให้แบบไหน นี่คือผลวิจัยที่ผมรวบรวมมานะวันนี้รวบรวมมาประมาณอ่านข้อมูลมาเนี่ยประมาณ2ชั่วโมงกว่านะฮะมารวบรวมให้กับเพื่อนๆให้เข้าใจกันนะครับ เอาใหม่ผมพูดใหม่นะครับผู้ให้มีกี่เปอร์เซ็นต์ผู้ให้มี 25% ผู้ขอหรือ taker หรือผู้แย่งมีอยู่ 20% และผู้แลกเปลี่ยนมีอยู่ 55% นะครับแล้วคนที่ซวยสุด ระดับ4ก็คือผู้ให้แต่เป็นผู้ให้ที่เกรงใจเพื่อน นะฮะและ เกรงใจคนอื่นมีเท่าไหร่ก็ให้หมดเลยเป็นคนใจบุญนะฮะให้หมดเลย ผู้ซวยสุดคือเบอร์4นะฮะซวยลงมาก็คือผู้ขอหรือผู้แย่งเขาถ้าผู้แย่งคนนี้ ไปแย่งคนอื่นเขาไปเอาเปรียบคนอื่นเขาจะเจอผู้แลกเปลี่ยนคือผู้ให้และผู้ขอเนี่ยไปจัดการ เพราะฉะนั้น <coughs> กลุ่มนี้ก็จะซวยอีก แล้วคนที่ซวยระดับ2คืออะไรครับ คนซวยระดับ2คือจะเรียกว่าซวยก็ไม่ถูกดิเริ่มดีขึ้นแล้ว4 3 2แล้วระดับ2คือใคร ระดับ2คือผู้แลกเปลี่ยนคือผู้ให้ และคือผู้ขอด้วยก็คือถ้าคุณมาดีฉันก็มาดีท่านมาร้ายก็ฉันก็มาร้ายนะฮะ <coughs> มนุษย์เราจะมี DNA คือถ้าคุณทำดีเราก็จะทำดีกลับคืน ถ้าให้ดีเราก็จะให้ดีกลับคืนนี่คือผู้ให้กับผู้ขอคือ taker แล้ว คนที่หนึ่งครับคนที่หนึ่งเลยระดับหนึ่งคือใครครับระดับหนึ่งคือผู้ให้อีกงงไหมเพื่อนๆงงไหมฮะ ทั้งนั้นที่ระดับ4คือผู้ให้ ระดับหนึ่งก็คือผู้ให้อีก คำตอบคือนะฮะยังไม่จบนะฮะคำตอบคือผู้ให้ มีอยู่สองอย่าง จดไว้เลยนะเพื่อนๆผู้ให้ มีอยู่สองอย่าง นะครับในโลกของเราจะสับสนกัน ในยุคของเราเราไม่เคยเรียนรู้ตรงนี้สับสนกันมาดูผลวิจัย ผู้ให้แบบไม่วางแผน ผู้ให้แบบไม่วางแผนกับผู้ให้ที่วางแผน เพื่อนๆมาฟังต่อเอ้ยแล้วมีคนเข้าใจผิดว่าคนให้แบบวางแผนนะฮะคือคนแบบไหนครับเช่น นะฮะ <coughs> เวลาเรามีข้าว หนึ่งกระสอบคนผู้ขอให้ขอผมหน่อยดิผมขอหน่อยดิผมหิวข้าวขอหน่อยดินะเราก็จะให้เขาแต่ถ้าเราให้หมดเลยมีข้าวหนึ่งกระสอบแล้วก็จะอดตายด้วยแล้วจะหิวได้ด้วยแต่ผู้ให้ที่มีการวางแผนเขาจะคิดว่าฉันให้เธอครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งอ่ะฉันจะเอามาปลูกเอาข้าวมาปลูกก่อนให้นามันงอกเงยมีข้าวงอกเงยขึ้นมาแล้วเราจะเอาข้าวเนี่ยมาแบ่งให้กับคนจนหรือคนลำบากอีก เราจะต้องคิดต่อว่าให้ยังไงแล้วจะให้ยั่งยืน คิดอย่างนี้เพื่อนๆให้แบบไหนจะให้ยั่งยืนเพราะฉะนั้นมีคนมาขอผมเฮ้ยผมอย่างนี้ผมอย่างนี้ผมไม่ให้ผมจะต้องมาคิดก่อนนะฮะคนสำเร็จจะคิดก่อนว่า นะฮะ ฉันจะให้ยังไงให้มันงอกเงยฉันจะให้ยังไงให้มันงอกเงยผู้ให้ระดับ1ที่บอกว่าระดับ4นะครับเป็นประโยชน์ไหมครับเพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์ฝากแชร์เพราะประเทศเราจะได้เข้าใจว่าเราเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วผู้ให้จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จแต่ประสบความสำเร็จอย่างมากด้วยนะฮะแต่ประสบความสำเร็จแบบไหนถ้าเราให้ผิด เพื่อนๆคุณจะเป็นระดับ4ก็คือซวยเลย <coughs> เป็นแบบไหนครับเป็นแบบไหนครับ ก็คือผู้ให้ที่วางแผน ยังมีต่อนะฮะยังมีต่อนะครับแล้วมันเกี่ยวกับผู้ขอยังไงผู้ให้ให้แบบวางแผนเพื่อนๆเคยได้ยินไหมให้อย่าหวังผลกำไรให้อย่าหวังผลประโยชน์คุณต้องฟังดีๆตรงนี้มันคืออะไรนี่คือผลวิจัยนะผลวิจัยของ มิสเตอร์อดัมนะฮะ แล้วให้หวังผลประโยชน์ มันคือให้แบบไหนล่ะแล้วให้ที่วางแผนมันคือให้แบบไหนล่ะต่างกันยังไงแล้วมาดูต่อว่าผู้ taker ผู้แย่งหรือผู้ขอเป็นดูแยกแยะกันยังไงนะฮะนี่เกี่ยวข้องยังไง <coughs> ฝากแชร์ครับ ตอนจากนี้ไปอยากจะเล่าต่อฝากแชร์คนละ3แชร์หน่อยครับจะเล่าต่อนะถ้าคุณไม่รู้ข้อสุดท้ายคุณจะมันนอนไม่หลับแน่ๆเลยนะคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนไทยคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อสังคมเราเพราะเราจะเป็นผู้ให้เป็นคนดีพยายามให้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 เยอะๆจะเสียเปรียบคนที่ให้แล้วเป็นคนใจดีโดยให้โดยไม่คิดอะไรเลยคุณจะเสียเปรียบและคุณอาจจะหมดเลย <coughs> คนที่ให้ระดับ4ให้แบบไม่คิดอะไรเลยนะฮะคือคนที่อันตราย นะฮะคุณมี10คุณให้10หมดเลยแต่คนที่ให้แบบวางแผนคุณมี3แต่เขาคิดว่าจะทำไงให้ได้30นะฮะ มี3แต่ทำยังไงให้ได้30เพราะฉะนั้นแม่ชีเทเรซ่าก็เหมือนกันนะฮะคนสำเร็จเขาคิดไงต่อ ฉันบริจาค นะฮะแต่ทำยังไงต่อ ฉันจะต้องคิดก่อนว่าจะทำยังไงให้มีเงินมากขึ้น เพื่อที่จะไปช่วยคนอื่นได้มากขึ้น มีข้าวหนึ่งกระสอบ ฉันจะไม่ให้ทุกคนเดี๋ยวฉันไม่มี ฉันจะต้องเอาไปให้คนอื่นก่อน ฉันไปให้คนอื่นครึ่งหนึ่งก่อน เหลืออีกครึ่งหนึ่ง เราควรที่จะมาปลูกข้าวแล้วเหลือข้าวเอามาให้ต่อ แล้วฉันต้องคิดต่อว่าเอามาให้พวก กาชาดหรือเอามาให้กับโรงพยาบาล หรือเอามาให้ที่ส่วนรวม หรือเอามาให้คนที่เขาสามารถเอามาสร้างประโยชน์ได้กว้างกว่า เอามาให้กับคนแบบไหน หรือเอามาให้กับกลุ่มไหนที่จะได้ประโยชน์มากกว่า แล้วคนที่ให้เนี่ยเพื่อนๆลองฟังดูฮะ คนที่ให้แล้วเราควรจะต้องหลีกหนีหลีกเลี่ยงอะไรบ้างหลีกเลี่ยงอะไรบ้าง คนที่ให้เพื่อนๆลองฟังต่อนะฮะ คนที่ให้แบบวางแผน กับคนที่เป็น taker หรือผู้แย่ง ผู้แย่งบางทีมันวางแผนเว้ยวางแผนมันมาแผนแบบแยบยลด้วยนะ เฮ้ยแกล้งใจดีไว้ก่อนเดี๋ยวไป แย่งเขามานะฮะมันมีแบบนี้ด้วยผู้ขอ ระวังให้ดีนะครับผู้ขอถ้าคุณเป็นผู้ขออยู่นะแล้วในนี้มีเขียนอีกครับว่าเวลาขอคนเราเนี่ยจะมี แล้วแต่สถานการณ์ด้วยซึ่งอย่างเช่นเพื่อนๆ <coughs> เช่น เพื่อนๆเคยเป็นแบบนี้ไหมฮะเวลาเราอยู่บ้าน เราจะเป็นผู้ให้แต่พอเราออกมาทำงานเราจะเป็นผู้ขอเคยได้ยินไหมฮะ เวลาเราเป็นอยู่บ้านเนี่ยเราเป็นผู้ให้เลยให้ลูกให้พ่อให้สามีให้ครอบครัวให้เยอะแยะมากมายนะฮะแต่ พอเราออกมาข้างนอกเราจะเป็นผู้แย่ง บางทีเป็นอย่างนั้นแต่รู้ไหมครับว่าในการทำงานหรือในธุรกิจหรือการทำ <coughs> อะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณวางแผนดีๆเช่นลูกคุณอยากกินไอติมเยอะๆคุณให้ลูกคุณกินไอติมลูกคุณก็ติดนิสัยกินไอติมลูกคุณจะไม่มีนิสัยกินผักโตขึ้นอาจจะเป็นมะเร็งอาจจะนะฮะ <coughs> ไม่ได้สอนให้ลูกกินผักนะฮะเพื่อนเราอยากจะลอกกันบ้านเราให้เขาลอกกันบ้านเราไม่ได้ให้เขาคิดว่าถ้ามึงลอกกันบ้านกูมึงจะไม่เก่งจะไม่ฉลาด นะเราต้องมาคิดต่อครับว่าผู้ให้แบบไหนแล้วได้ประโยชน์คือเราหวังดีกับเขา แล้วมาดูยังไงครับว่า ดูยังไงว่าเป็นผู้ให้ ที่เป็นผู้ให้กับเป็นผู้ขอมันดูต่างกันยังไงมันคือเส้นผมบางภูเขานิดเดียวดูวิธีการก็คือผู้ ขอหรือผู้แย่ง จะเป็นคนที่นะฮะใช้เงินกับใคร คนที่เป็นผู้ให้จะใช้เงินกับคนที่ด้อยกว่า อย่างเช่นยกตัวอย่างเช่นผมนะฮะ ทำธุรกิจเนี่ยนะฮะ <coughs> ผมเห็นคนคนหนึ่งเขามีความขยันมากเลยแต่เขายังไม่ประสบความสำเร็จแต่ผมจะลงทุนกับเขา นะฮะทั้งที่มีนะฮะมีเจ้าสัวหลายคนหรือเป็นเจ้าของธุรกิจหลายคนมาดึงผมให้ผมไปช่วยเขา แน่นอนคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้วมาร่วมมือกับเขาเนี่ยมันง่ายแต่ผมจะลงทุนกับคนที่ลำบากกว่าผมจะลงทุนกับคนที่ ด้อยกว่านะครับผมไม่ได้หมายถึงว่าผมเป็นคน perfect นะครับคนที่เป็นผู้ให้เนี่ยเขาจะพยายามช่วยคนที่ด้อยกว่าช่วยคนที่ลำบากกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะนะครับมุ่ง perfect ไปดูคนลำบากกว่า ถามว่าผมอยู่ญี่ปุ่นทำไมมาอยู่เมืองไทยมาช่วยผมพยายามช่วยคนที่ลำบากกว่า ผมร่วมมือกับคนสำเร็จครับ ไปได้ดีไหมไปได้ดีครับแน่นอนผมมีบริษัทนะบางบริษัทนะฮะผมร่วมมือกับคนสำเร็จ แต่ผมก็เอาเงินบางส่วนเนี่ยมาช่วยคนที่ลำบากอยู่ <coughs> เพราะอะไรเพราะผมหวังว่าเขาเนี่ยมีความขยันเขามีความเก่งเขามีความ สู้ผมอยากจะดูว่าเขาเนี่ยถ้าเขาสำเร็จได้เนี่ยนั่นหมายถึงแล้วมันเป็นผลประโยชน์ในการช่วยคนอื่นต่อแล้วเขาเก่งขึ้นเขาจะช่วยคนอื่นได้ต่อ นั่นคือ ผู้ให้ที่สังเกตว่าเป็นผู้ให้ก็คือการให้แล้วช่วยคนที่ด้อยกว่าไม่ใช่ว่าจะเกาะแต่ผู้ใหญ่หรือเกาะแต่คนเก่งกว่า เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะสังเกตอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วคนที่เป็นผู้ขอ taker เนี่ยนะฮะจะเป็นคนที่พยายามลงทุนหรือจะมาเกาะ ตัวที่มันใหญ่กว่าอย่างเดียวนะฮะเกาะคนที่มันใหญ่กว่าที่มันเจ๋งกว่าแล้วเวลาเพื่อนๆฟังให้ดีครับดู ในนี้นะครับเขาสอนมาครับอาจารย์แบรด อาจารย์อดัมนะฮะแกรนเนี่ยท่านบอกว่า ในโลกนี้เราจะต้องหลีกหนีผู้ขอหรือผู้แย่งให้ได้นะฮะเราต้องหลีกหนีมันให้ได้เพราะอะไรครับคนที่เป็นผู้ให้ที่มีจิตใจงามโดนแย่งไปเมื่อไหร่คุณจะซวย เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งและแข็งแกร่ง <coughs> นะ ในเรื่องตรงนี้เพื่อนๆเราจะไม่รู้กันเพราะว่าถ้าคุณไม่ดูผลวิจัยผมไม่นั่งดูผลวิจัยเพื่อนๆจะไม่รู้เลยเพราะตรงนี้เราจะเข้าใจผิดว่าผู้ให้คนที่เข้ามาใหม่นะครับคือผู้ให้มีอยู่2อย่างคือผู้ให้แล้วซวยกับผู้ให้แล้วได้นะคนสำเร็จบอกยิ่งให้ซะให้ซะยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งได้นั่นคือเขาให้ถูกวิธี คนที่ไม่เข้าใจก็คือ คนที่ให้ ผิดวิธีแล้วคุณก็จะซวยไปเจอกับคนที่เป็นผู้ขอหรือผู้แย่ง เราจะต้องหลีกหนีผู้แย่งนะในกลุ่มเขาบอกว่าให้หลีกหนีผู้แย่งแล้ววิธีการดูว่าคนผู้แย่งหรือผู้ขอเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยแบบไหน นะฮะผู้แย่งจะมีนิสัยเวลาสำเร็จเขาจะพูดยังไงรู้ไหมฮะ เวลาสำเร็จ นะฮะผมเจอบางคน <coughs> นะ เวลาสำเร็จเขาจะบอกว่าไงผมสำเร็จเพราะว่านะฮะอาจารย์คนนู้นอาจารย์คนนี้ท่านคนนู้นท่านคนนี้แต่คนสำเร็จที่เป็นผู้ให้เขาจะพูดแบบนี้เขาจะไม่ได้พูดว่าเขาสำเร็จเพราะท่านนู้น ท่านคนนี้ท่านคนนู้นไม่ใช่ พูดด้วยนะฮะแต่คนสำเร็จเขาจะพูดอย่างนี้ครับ ขอบคุณมากเลยครับผมสำเร็จได้ เพราะพี่ๆน้องๆเพราะ พนักงานของผม นั่นหมายถึงอะไรครับพูดถึงคนที่ด้อยกว่าครับคนผู้ให้ จะพูดถึงการขอบคุณของคนที่ด้อยกว่านะฮะขอบคุณพนักงานของเราขอบคุณ เพื่อนๆที่ support ผมขอบคุณเพื่อนๆที่เราจะไม่พูดถึงเรื่องเอ้ย โอ้ยเราสำเร็จได้เพราะอาจารย์คนนู้นเพราะไอ้นี่ไอ้นั่นไม่ใช่อย่างนั้นครับ เพราะฉะนั้นเราจะดูจากพฤติกรรมในการพูด ดูจากพฤติกรรมหรือการลงมืออะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมีความแตกต่างกันตรงนี้แน่นอนครับเราสำเร็จได้จากอาจารย์ของเราก็พูดได้แต่บางทีเราสำเร็จได้แล้วมาจากไหนอะมาจากคุณพ่อคุณแม่เราหรือลูกน้องเราหรือพนักงานของเราที่คอยมาช่วยนะมา ช่วยเก็บงานให้เราช่วยเก็บขยะให้เราช่วยอะไรมันทำให้เรามาถึงนี้ได้เพราะฉะนั้น <coughs> ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะมีที่โรงเรียนประถมญี่ปุ่นเนี่ย จะคอยสอนอยู่เสมอครับว่าขอบคุณภารโรง ขอบคุณภารโรงมากๆครับเพราะภารโรงอ่ะเป็นคนที่ช่วยให้เราทำความสะอาดมีความสะอาดพื้นโรงเรียนเราสะอาดมากเลยขอบคุณภารโรงภารโรงภารโรงผมไปถ่ายทำแต่ละตอนเนี่ยจะพูดอย่างนี้บ่อยๆครับแต่หลายทีนะฮะเราไม่ได้เรียนรู้เรื่องการขอบคุณนะฮะจะเป็นแม่บ้านหรือเวลาผมลงจากสนามบินสุวรรณภูมินะฮะผมอย่างแรกที่ผมเข้าเลยก็คือไปเข้าห้องน้ำเห็นแม่บ้านเอ้ยพี่ขอบคุณมากเลยห้องน้ำสะอาดมากเลยทำให้ผมฉี่สบายนะฮะนั่นก็คืออีกอันหนึ่งนะเราก็ต้องให้กำลังใจกันการให้เนี่ยนะฮะไม่ได้หมายถึงว่าให้ของอย่างเดียวด้วยนะเป็นการให้กำลังใจเพื่อนๆเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนั่นก็คือสิ่งหนึ่งนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูต่อว่าเหลืออะไรบ้างครับเป็นประโยชน์ไหมฮะเพราะเราจะไม่เข้าใจเพราะฉะนั้นเวลาเราให้เพื่อนๆนะต้องวางแผนว่าเราจะให้แล้วคนที่เราให้เขาเนี่ยเขาจะเก่งขึ้นเขาจะมีการเอาไปช่วยคนอื่นได้ต่อได้มากขึ้นขนาดไหนผมถึงนะฮะ คนที่ลำบากหรือคนที่ป่วยเนี่ยผมให้บางส่วนแต่ที่ผมเน้นที่จะให้คือให้ความรู้ และที่ผมเน้นก็คือเน้นให้แล้วเขาเอาเงินที่ผมให้ไปเนี่ยไปสร้างความรู้ไปสร้างผลวิจัยผลยาใหม่หรือไปสร้าง หนังสือที่จะให้ช่วยคนนะฮะเขาอยากได้เงินเพื่อที่จะไปผลิตหนังสืออย่างเงี้ยนะอยากได้เงินเพื่อไปสร้างโรงพยาบาลให้มันเป็นส่วนรวมมากขึ้นเนี่ยผมจะคิดอย่างนั้นเพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้เรายิ่งรวยมากขึ้นนี่กลับมาพูดถึงความรวยแล้วนะฮะ เสร็จแล้วเนี่ยมันในนี้มันมีเขียนอีกครับว่า เราเข้าใจผิดว่า คนรวยมีเงินเยอะเลยให้เยอะนะฮะในนี้เขียนว่าไม่ใช่ การที่คุณให้เยอะคุณก็เลยรวย ตั้งใจฟังนะฮะ ถ้าคุณอยากจะรวยหรือคุณประสบความสำเร็จเนี่ยมีเขียนอีกครับว่าถ้าคุณอยากจะรวยคุณต้องให้ นั่นหมายถึงอะไรครับ <coughs> นั่นคือธุรกิจเลยนะ บางคนมองว่าธุรกิจคือสิ่งที่ไม่ดี รู้ไหมครับว่าเราเข้าใจผิด ธุรกิจคือการแข่งกันทำความดี ฟังให้ดีนะครับ แข่งกันทำความดีถ้าเราทำความดีเขาถึงยอมจ่ายเงินให้เราไงเราให้สิ่งดีๆกับคนเราให้สิ่งดีๆกับมนุษย์ คุณลองคิดดูนะว่านะฮะเราสร้างวันก่อนที่ผมแชร์ให้เพื่อนๆอะไรมีหมวกพิเศษนะฮะใส่หมวกแล้วสามารถนะฮะ ลดอุณหภูมิความร้อนได้ถึง13องศา ใครไม่เคยคิดมาก่อนนะแล้วเมื่อวานนี้ผมมาดูผลวิจัยมาดูนะฮะ รวบรวมรู้ไหมเพื่อนๆเจ๋งขนาดนี้เลย มีคนคิดค้นก๊อกน้ำบิดแล้วประหยัดน้ำได้ 80% น้ำที่เราใช้สมมุติเราใช้เดือนละ500 บาท เราจะประหยัดถึง400 บาทเราจะจ่ายน้ำค่าน้ำเดือนละ100 บาทเท่านั้นและไม่พอ <coughs> ไอ้น้ำนั้นฮะบิดก๊อกน้ำเดียวกันแต่แค่เปลี่ยนหัวก๊อกอย่างเดียวนะฮะตัวนี้มันสามารถมีตัวฉีดน้ำ นะจานนี้เขาทดลองจานที่ติดช็อกโกแลต2จาน นะฮะจานนี้ใช้น้ำธรรมดาฉีดนะฮะ ไม่ออกแต่จานนี้มีแรงมีความแรงด้วยไม่ได้เสียบปลั๊กไม่ได้มีอะไรเลยแต่มันใช้ระบบที่จะให้ดูดลมขึ้นไปข้างบนแล้วก็ฉีดออกมาเองเป็นไม่ได้การเสียบปลั๊กไม่ได้ใช้ไฟเลยนะเขาสามารถคิดค้นหัวก๊อก ซึ่งมีความแรงมากกว่าแต่ประหยัดน้ำได้ถึง 80% เพื่อนๆเดี๋ยวว่างๆผมจะเอาคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้เห็นกัน <coughs> ได้ดูกันคนที่คิดอย่างนี้เขาใช้เวลา เขาคิดเขาใส่ใจเอาเวลาที่ไปออกเดทเอาเวลาที่ไปกินข้าวกับแฟนเอาเวลาที่ไปอะไรครับไป งานปาร์ตี้กับคนอื่นหรือเป็นงานวันเกิดเขาไม่ไปแต่เขาเอาเวลานี้มาวิจัยก๊อกพิเศษออกมาทำให้ก๊อกเนี่ยนะทุกคนในประเทศในโลกเนี่ยตอนนี้เริ่มขายให้กับอเมริกาในญี่ปุ่นแล้วครับ กลายเป็นว่าคนในโลกนี้ประหยัดน้ำได้ถึง 80% เมื่อประหยัดน้ำได้ 80% นะฮะ เขาก็เลยแห่กันมาซื้อก๊อกมีห้างแห่งหนึ่งนะฮะมาซื้อก๊อกของคุณผู้ชายคนนี้ <coughs> เขามีอยู่13 สาขาเนี่ยใน1 ปีเขาลดค่าน้ำได้100 ล้านเลยนะ100 ล้านเยนเลย เพราะนั้นถ้ามันตอบโจทย์แล้วมันถูก ได้ซื้อไปแล้วมันคุ้มเราก็ซื้อใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้น ธุรกิจคือการแข่งกันทำความดี แข่งยิ่งดียิ่งได้เงินเยอะยิ่งดียิ่งเป็นประโยชน์ต่อคนเยอะและยิ่งมีเงินเยอะก็ไปช่วยคนอื่นเยอะยิ่งมีเงินเยอะก็มาให้พนักงานได้เยอะพนักงานก็จะมีรายได้เยอะพนักงานก็จะเอาเงินไปซื้อยาซื้อขนมซื้อไปเลี้ยงคุณพ่อเลี้ยงคุณแม่ตอบแทนคนคนนี้ได้ต่อ และนักธุรกิจที่มีเงินเยอะอีกก็จะช่วยคนได้เยอะอีก แล้วเงินนี้ก็จะมาวิจัยได้อีก นะมันก็จะหมุนไปเงี้ยหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเป็นประโยชน์ต่อคนได้เยอะขึ้น <coughs> นี่ไงครับ คือเพราะฉะนั้นผู้ให้ที่ดีคือให้แล้วเราต้องคิดต่อว่าให้แล้วเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นเยอะเท่าไหร่เพราะฉะนั้นคนสำเร็จถึงบอกไงครับว่าจงให้เยอะๆจงให้เยอะๆจงให้เยอะๆแต่อย่าลืมนะครับว่าที่คนฟังมาตั้งแต่ตอนต้นหรือคนที่เพิ่งเข้ามาผมขอย้อนกลับมาใหม่ก็คือว่า ให้ แต่อย่าให้นะนี่คือผมพูดใหม่นะคือผลวิจัยนะผลวิจัยเลยนะฮะ ผลวิจัยและเป็น consult นะของ Google และบริษัทยักษ์ใหญ่หลาย ๆ ที่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นให้ แบบถ้าคุณให้แบบไม่วางแผนเลย คุณจะซวย เพราะในโลกนี้จะมี taker taker คือผู้แย่งหรือผู้ขอถึง 20%คนที่คุณใจดีคุณจะให้หมดเลย ผมมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะฮะชื่อน้อยสมัยก่อนนะพี่น้อยเนี่ย เป็นคนใจดีมากมีเงินเดือนนะแจกเพื่อนหมดเลย โคตรดีเลย เคยเห็นคนแบบนี้ฮะ ผมจำได้โอ้โหเพื่อนคนนี้น่ารักมากเป็นคนบุรีรัมย์นะฮะพี่น้อยคนนี้แกมีอะไรให้หมดเลยนะฮะแต่แกจนตลอดเวลา เขาถูกสอนมาว่าฉันเป็นคนมีศีลธรรมฉันเป็นคนดีมีอะไรต้องให้หมดเลยไม่ต้องเกรงใจอยากได้อะไรให้หมดเลยนะแต่คุณลองคิดดูว่าถ้าคุณให้แล้วคุณให้หมดเลยมีข้าว หนึ่งกระสอบให้มีอะไรอยากได้ให้หมดเลยคุณไม่เหลืออะไรเลยแต่ถ้าคุณมาคิดว่ามีข้าวหนึ่งกระสอบฉันให้ไปครึ่งหนึ่งก่อนเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งเอาข้าวมาปลูกแล้วมีข้าวงอกเงยมา100กระสอบ คุณสามารถแจกได้100กระสอบวันนี้คุณแจกได้ครึ่งกระสอบแต่เวลาผ่านไป1ปีคุณได้100กระสอบ แทนที่คุณแจกวันนี้1กระสอบแต่วันนี้เราแจกแค่ครึ่งกระสอบ และเอาอีกครึ่งกระสอบมาปลูกข้าว ในนาของคุณและเหลือข้าวมา100กระสอบเรามี100กระสอบแสดงว่าเราก็ แจกให้คนได้เยอะมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นคนดีเราต้องมีเงินเยอะ แล้วเราจะได้ไปช่วยคนอื่นได้เยอะแล้วเวลาบริจาคเวลาจะช่วยคนเราต้องคิดต่อว่าเราให้ยังไงแล้วมันจะงอกเงยเพราะฉะนั้นแม่ชีเทเรซ่าก็เหมือนกันนะฮะเป็นคนที่เขาคิดว่าฉันจะทำไงที่จะช่วยคนได้เยอะขึ้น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  เท่ากับว่าอะไรทำให้เขารวยเองไงคนเข้าใจผิดนะว่าเฮ้ยทำไมไอ้นี่มันรวยมันต้องโกงคนอื่นแน่เลย รวยมันต้องโกงคนอื่นแน่เลยรวยมันต้องโกงคนอื่นแน่เลยนั่นคือพอดีเราเกิดมาในกลุ่มที่เราเคยคิดว่าคนโกงเยอะเราอยู่ในสังคมที่ว่าคนโกงเยอะโกงเยอะเราก็จะคิดต่อว่าไอ้นี่มันต้องโกงฉันแน่เลยอันนั้นมันต้อง เอาเปรียบฉันแน่เลยนะฮะจริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องคิดต่อเขาว่าเราให้แล้ว คนอื่นเราจะคิดยังไงว่าเรามีเท่านี้ เรามีแค่3ทำไงให้เขาได้30แต่ถ้าเรามีแค่3แล้วเราให้แค่เขาไปเลย3เราจบเลยเขาก็ได้3แต่เขาไม่มีความรู้ว่าไปงอกเงยต่อ อันนี้คือนะฮะผลลัพธ์สำคัญที่จะทำให้ประเทศเราพัฒนาจะทำให้สังคมเราพัฒนาจะทำให้นะฮะสิ่งแวดล้อมเราพัฒนา นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะแชร์ให้กับเพื่อนๆในวันนี้ครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะฝากแชร์ด้วยครับเพราะอะไรครับสังคมเราจะดีขึ้นไม่ใช่ว่าเรามี10ให้10เราคือให้แบบไม่ได้คิดครับ มี10ได้10คุณก็หมดเลยนี่ฮะ นะครับโอเค ถ้าจะ ฟังข้อมูลดีๆแบบนี้นะครับผมไลฟ์บ่อยๆแต่อาจจะไม่มีเวลานะครับ ถ้าคุณฟังเรื่อยๆคุณจะมี mindset แบบเศรษฐีมี mindset แบบคนสำเร็จมี mindset แบบคนเก่ง นะครับคนเก่งคนสำเร็จที่ผมไปสัมภาษณ์มานะครับประมาณ 700-800 คนเนี่ยเขาบอกต้องเป็นผู้ให้ แต่เพื่อนๆเราไม่เข้าใจว่ามันให้อะไรวะ ทำไมมึงรวยวะให้แล้วทำไมมันหมดวะคุณเข้าใจความหมายแล้วฮะใช่ไหมฮะว่ามันคืออะไร ให้แล้วเขาคิดต่อว่าทำไงที่มันจะให้ได้เยอะกว่านี้เขาก็เลยเอาเงินส่วนที่เหลือมาคิดต่อไงมันก็เลยใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบริษัทเลยใหญ่ขึ้นตัวเองก็รวยมากขึ้นคนยิ่งให้มากขึ้นผมขอย้อนกลับไปใหม่นะว่า นะคุณอย่าเข้าใจผิดว่ารวยแล้วค่อยให้ผิดนะฮะรวยแล้วไม่ใช่ให้คุณให้ก่อนแล้วค่อยรวย แต่คุณต้องคิดก่อนว่าให้แบบไหนถึงจะงอกเงยนี่คือคำตอบของวันนี้ครับยิ่งให้ยิ่งได้แต่คุณต้องให้แบบวางแผน มาเจอกันครับ สำหรับคนที่อยากเรียนเจาะลึกมากกว่านี้ผมมีของขวัญให้ครับชื่อตอนเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับแต่ทุกคนจะต้องแอดเพื่อนมาในไลน์นี้นะครับหรือ search คำว่า @FujiFujisaki ตรงนี้ครับ หรือไม่ก็สแกนบาร์โค้ดที่อยู่ตรงนี้เลยครับและอย่าลืมเขียนว่า ขอของขวัญเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินครับเพราะถ้าไม่เขียนเราจะไม่รู้ครับว่า คุณขอของขวัญหรือแค่แอดมาเฉยๆนะครับต้องเขียนนะครับอย่าลืมเขียนมาหลังจากที่สแกนบาร์โค้ดนี้นะครับ และคลิปนี้ผมจะให้เพื่อนๆทุกคนฟรีเลยครับสำหรับคนที่แอดไลน์มาครับ ไม่แน่นะครับคลิปนี้อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการปลดล็อกชีวิตเราสู่ความสำเร็จใหม่ก็ได้นะครับ แล้วเจอกันในคลิปเปลี่ยนสิ่งที่ชอบให้เป็นเงินนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาและสแกนมานะครับ